โอ้น่ารักจริงๆนะคะ
เป็นไงครับผมวันนี้
ขอเวลาสักครู่นะคะขอเวลา
สนุกไหม สนุกเนาะมันต้องสนุกอยู่แล้วเพราะมันเปียกมาเลยอ่ะ
เราของวันนี้
แม่ดำดงจะออกซะแล้วฉากต่อไปเนี่ยตกซะนี่
การแสดงกันเลยนะคะ
อ่าเฮ้ย ฝนเริ่มซาแล้วเฮ้ย
หาอะไร
ตกตกหย่อน
ที่ศีรษะกันไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเป็นหวัด
มันไม่มีอะไรจะกินแล้วเนี่ยตอนนี้หิว อะไรเนี่ยเขาอะไร อ่าเยี่ยมอะไรนะเยี่ยมดูแล
หยุดอีกแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวพอลิเกออกตกนะตี
อ่าอันนี้เขาว่าอะไรนะว่าอะไรนะเขาว่าไงนะ
คนนี้ถ้าเป็นคนนะจริงๆหนูจะท้าไปต่อยนะ
เขาว่าไงนะ
เฮียหมูดูแลสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ที่ได้ชมสมุทรปราการ
ใช่
การการ
ขอบคุณที่ไลค์ให้ชม
จากมาจากชัยภูมิ อ่ะ
และแม่แม่
ฝนหายแล้วเหรอ
แม่แม่ที่
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ก็หาอะไร
เอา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 
นะคะแม่แม่
ดำดงจะออกแล้ว ดำดงดำดง
แสดงว่าฝนหยุดแล้วใช่ไหมคะ
ดำดงออกแล้ว
โอ้คนดูก็น่ารักจริงๆค่ะ
ดำดงออกแล้วดำด
ไม่ยอมจริงๆนะคะคุณดูก็สู้ลิเกก็สู้นะคะทีนี้ก็สู้กันให้สุดไม่จบในเรื่องแล้วก็ไม่เลิกนะคะยังไงก็ไม่เลิก
ง ดำดงออกแล้วดำดง
หยุดแล้วใช่ไหมคะที่เดินออกมานี่หยุดแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ ดำดงออกแล้วดำดงออกแล้ว
โอ้น่ารักจริงๆค่ะ ซึ้งใจท่านผู้ชมมากนะคะ
เอาเอาเอาเดินทางอ้าวเต็มแล้วเนี่ยโอ้ไปไม่ได้แล้วพระเจ้าจอร์จ โอ้ บังทั้งหมดแล้วมาทางนี้ วันนี้เป็นวันที่ครุกครักครุกครักเคราะเชิดแฉะ วันนี้เชิดแฉะที่สุดเลย ตั้งแต่ถ่ายมาในเชิดแฉะ เชิดแฉะเหาะเลยครับเหาะเลย ดำดงมาแล้ว โอ้โหทางนี้สบายเลยนะ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนทางนี้บอกไม่เปียกฝนเลยอ่ะ ไม่ถูกลอตเตอรี่เหมือนเราเลย โอ้โห โอ้โหเชิดแฉะตะแปะไก่เลย วันนี้ต้องกินทิฟฟี่ แล้วก็ฟ้าทะลายโจรอีกชุดหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวตรงที่เรานั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้เลยทางนี้อ้าว แน่นอีกแล้วไปไม่ได้เลย พระเจ้าจอร์จโอ้โห เขาปิดทางหมดเลยไปไงไปไงเนี่ย โอ้โหไปไม่ได้เลยเฮ้ย อะไรเนี่ย อ่ะเหรอ ปิดทางหมดเลยแล้วตูจะเดินทางไหนวะเนี่ย โอ้ปิดทางหมดเลย ไปไม่ได้เลยปิดทางหมดแล้ว โอ้โห เขาเดินปิดทางหมดแล้วอ่ะ โอ้โห ยิ้มแป้นเลยวันนี้ โอ้ พระเจ้าจอร์จ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โทษนะ โอ้ ทำไมเขาปิดทางเดินไม่ได้เลยเนี่ยฮะ โอ้โห อะไรเนี่ย เก้าอี้สีม่วงทำไมไม่มีคนนั่งเลยฮะ ไปไหนหมด โอ้โห ทางนี้ก็เข้าไม่ได้เนาะ โอ้โห โอ้โห เขาปิดทางหมดเลยเลยไม่ได้เลย ดำดงจะออกถ้าฝนตกเท่านั้น
อ่ะหยุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่นต่อค่ะ
อ่าฮะ เล่นต่อไม่ออกทางไหนวะเนี่ย
ทำอะไรนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ออกเขาออกเขาให้เขาปิดหมดเลยทางเข้าไม่ได้เลยขอโทษนะครับ อ่ามาแล้ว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  มาแล้ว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 ขอบคุณนะครับโอ้ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ ใครเนาะปิดทางลงไปไม่ได้เลย
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก นับตั้งแต่วันที่อินทิรา เธอติดอยู่ในถ้ำเวลาใกล้เข้ามาใกล้ถึงคืนวันจันทรุคาต
อะไรกันเนี่ย โต๊ะนั่งหายไปเลย โต๊ะหายเลยอ่ะไม่มีโต๊ะนั่งเลยอ่ะ
เธอจึงวิงวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เธอได้ออกไปติดตามหาดอกกุหลาบสีดำและเนื้อคู่ ด้วยตัวของเธอเอง
สภาพไปอยู่
ถ้ำจึงเปิดโอกาสให้เธอ วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โอกาสอินทิราหรือดำดงออกไปติดตามหาเนื้อคู่และถ้ำจึงได้เปิดออกเสียงปรบมือดังๆเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนางสาวดำดง